จะปวดขี้ว่ะทุกคน
เอาอภิวัตไม่ใส่หน้ากากอ่ะ
อภิวัตเปลี่ยนหน้ากากตรงไหนคะ
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้เสียงอะไร
ใส่เป็นไหมเนี่ยอภิวัต
ใส่ตรงไหนครับ
เอฟ สอง เอฟ สอง แล้วคลิกขวา
โง่จังวะ
โอ้ยอย่ามาด่าผมนะครับเนี่ย
โง่จังวะ
โอ้ยอย่ามาด่าผมนะครับเนี่ย
เปียพง
เปียพงเจ็บเจ็บขา
เดิน
อภิวัตขึ้นรถทำไม
ทำไม กระชากมาเออ เดินมาเดินมาเดิน
ตามมาตามมา
นี่นี่
มันเอา
เราจะเราจะได้รู้ไงว่าแบบสภาบ้าอำนาจหรือเปล่าหรือว่ายังไงแบบแกล้งแบบเฮ้ยไปถ่ายรูปกันแล้ววิ่งเข้ากวนเข้าไปกันให้หมดเลย
จะไปแล้วดีเหรอ
กระทืบเอามือทำอะไรไม่คิดอีกแล้วไอ้ควาย
โอ้นี่
ไอ้คมสัน
แล้ว
โง่โง่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้โง่ไม่ได้โง่
ไม่ใช่
เว้ย
เออจะไม่ด่าเลยอภิวัตมึงก็ด่ามั่วนะไอ้เหี้ย
เขายิงเราแล้วอภิวัตหัวร้อนด่ายังแม่เราทำทำทำไงอีกเนี่ยโอ้
เมื่อไหร่หลานศักดิ์จะมานะ
เออที่รอตั้งนานแล้ว
ว่าไงพรเพชรฮะหาทำไมอ่ะเฮ้ยเปียพงษ์หาทำไมเนี่ย
เออเปียพงษ์มึงอะไรมึงเนี่ย
เห็นแว่นๆอย่างเงี้ยลายนะ
อะไรไม่เป็นไรอะไรวะอย่าไปพูดถึงมันเลยเฮียปล่อยมันไปเถอะ
ใช่ใช่ใช่แบบว่าเกียงศักดิ์
ใส่หน้ากากเดี๋ยวไปไปทุกคน
ใช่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 ปะไอไอไอเกียงศักดิ์
พาไปหาเมียกูหน่อยดิ
เมียใครวะ
ไอเมียมึงใครวะพี่วัด
ส้ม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 อ่ะ
เมียพี่วัดชื่อส้มส้ม
โอ้ เกียงศักดิ์เองเนี่ยหัวเราะบ่อยดิ
จริงยังไม่ขนาดนี้เลย
ไอ้เหี้ยดูเราบังเพื่อ ไอ้เหี้ยปวดขี้ว่ะทุกคนปวดขี้ว่ะทุกคน ขึ้นรถหน่อย กูไปห้องน้ำก่อน
เอาอภิวัตไม่ใส่หน้ากากอะ ใส่หน้ากากรอเลย
อภิวัตเจ็ดรถ
เออ
อภิวัตเปลี่ยนหน้ากากตรงไหนคะ
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้เสียงอะไร
เดี๋ยว
ได้ได้ยินไหมได้ยินเหมือนกันใช่ไหม
ได้ยินใช่
อภิวัตใส่หน้ากากตรงไหนคะ
ไม่เอาเมียมาด้วยเหรอวะอภิวัตไม่เอาเมียด้วยเหรอวะ
เออเคยไปหรือเปล่าว่าอภิวัตแม่เอาเมียมาอีกแล้วว่ะ
อภิวัต
แล้วมีเมียอะไรเฮ้ยคนไหนวะเนี่ย
โอ้มันเอาอีกแล้วไอ้อภิวัตเนี่ย
อย่าไปว่ามัน
แม่งร้ายนี่แม่งร้าย
โอ้ยเกียงศักดิ์มึงก็ว่าคนอื่นเยอะไปบ้าเกียงศักดิ์มึงหัวเราะยับไปนะ
เขาเขาสามารถเอาปืนยิงเราได้เลยเหรอ
ได้เราเข้าในสภาเลยเปล่าเดินเข้าไป
โอ้ยเหี้ยสภามีทั้งปืนทั้งมีด
ใช่ครับ
จะเข้าไปทำไมกันวะ
เราจะได้รู้ไงว่าเขามีเออมาตรการแบบยังไงถ้าแบบมีคนไม่รู้อีหนุ่ยเนี่ยอยู่อีเดินเข้าไปนะ
โอ้พี่วัดแม่งไม่ตามเพื่อนเลย
ตามอยู่ตามอยู่
ฮะให้เมียมาคุยอีกแล้ว
เออคนไหนเนี่ยคนไหนเนี่ย
เสียงเล็กจังวะ
เอาอภิวัตใส่หน้ากากสิเอาเร็วใส่เป็นไหมเนี่ยอภิวัต
เออ
เอฟ สอง เลย เอฟ สอง เลย
ใส่ตรงไหนครับ
โอ้โห
เอฟ สอง เอฟ สอง แล้วคลิกขวา
ขวายุ
หน้ากากแล้วก็ยุ
ตรงไหนวะ
ไอ้ยังอภิวัต
ยังเลยครับ
โอ้โหโง่จังวะ
เร็ว
โง่จังวะ
โอ้ยอย่ามาด่าผมนะครับเนี่ย
โง่จังวะ
โอ้ยอย่ามาด่าผมนะครับเนี่ย
ไป
ลงก่อนลงก่อนอภิวัตลงเร็ว
เออรู้เรื่องไหมน่ะโอ้
ลงไม่เป็นอีกดูอย่างนั้นทางนะอภิวัตกด F กด F อภิวัต
เออ
โอเค เอฟ สอง เปิดขึ้นมาไปที่รูปหน้ากากคลิกขวาแล้วก็ยุดใส่ได้ยังเนี่ยอภิวัต
ใส่ดีใส่ดีในกระเป๋าอ่ะ
ว่าไม่ได้ซื้อ
ซื้อมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เห็นมีหน้ากากเลยครับไม่เห็นมีหน้ากากเลยครับไม่เห็นมีหน้ากากเลยครับ
เอ้ยยังไงล่ะ
เอา
อีกอันนึงกดใส่ไหมกากหน้ากาก
อันนี้อันนี้อันนี้
ไม่ใช่นี้
อันนึงอันนึง
เกียรติศักดิ์เองอย่าหัวเราะบ่อยอย่าหัวเราะบ่อยดีครับคุณเก็บทรงหน่อยดิ
เฮ้ยถอดเสื้อผ้าด้วยมันจะดูแบบเนียนๆเหมือนผู้ก่อการร้ายดูแบบพวกเกรียนๆอ่ะ
เออนั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่พี่วัด
โอเคครับโอเคครับ
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
ถอดรองเท้าด้วยนะครับ
ถอดเสื้อผ้าด้วย
เอฟ สิบ เอฟ สิบ เอฟ สิบ
เอฟ สิบ
ชาจิบหาย
กด เอฟ สิบ ค้างนะครับได้ไหมครับ
ไม่เห็นได้เลยครับ
กด เอฟ สิบ ค้างแล้วกดที่เสื้อผ้า
เอฟ สิบ ค้างสิ
กดค้างไว้ก่อนครับ
แล้วก็ไปคลิกที่ตรงกลางรูปเสื้อเออกางเกงโอ้โห
โอ้
ใส่ไว้ถอดแต่กางเกง
ใส่เสื้อกดใส่เสื้อที่เดินแล้วถอดแต่กางเกง
อ๋อพี่วัดแม่งเช้าอ่ะ
โอ้ต้องรอคนเดียวเลยว่ะ
เราได้เราได้ไม่เป็นไรโอ้ยอย่าว่ามันเยอะ
เออ
นั่นแหละครับสวยเดี๋ยววิ่งเลยวิ่งวนปวดในสภา
ปีปีปีวัดไม่ถอดรองเท้าอ่ะ
ปีวัด
ไปแล้วล่าสุด
เปียพง
เปียพงเปียพงเจ็บเจ็บเท้าเจ็บเท้า
เดิน
อภิวัตขึ้นรถทำไม
ทำไม
ลงรถกดอันไหนนะครับ
F F
F ครับ F ครับ
รัดเข็มขัดไว้เปล่า
ไม่รู้เรื่องเลย
ทุกคนกดอะไรลงจากรถอ่ะ
ไม่ตอบอ่ะ
เอาพี่วัดลงรถได้ไหมเนี่ย
ลงไม่ได้ครับ
กด B ก่อนครับแล้ว
กด B ทีนึงแล้วกด F
B B ตัว B เป็นสีอะไรอยู่เนี่ยไอไอตรงรูปข้างล่างข้างๆไม้อะ
เดี๋ยวปิยพงศ์กระชากมาเลยปะ
กระชากมาเออกระชากมาเออ
สุดยอดเลย
เดินมาเดินมาเดิน
ตามมาตามมา
นี่นี่
มันเอา
จริงเลยนะ
เทนมาดีเทนมาดี
มันเอา
เอาเหมือนกันเอาเหมือนกันแบบอย่างที่ไม่ดีเลยว่ะพวกเราเนี่ย
มาเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเฮ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
เอาวิ่งตัวอะไรย่ะ
ทำอะไรครับ
วิ่งตัวอะไรอะครับผมไม่ทันคนอื่นเขาครับ
มาทำอะไรกันครับ
เดินชิวจังว่าพี่วัด
ไม่เราต้องวิ่งผ่าไปเลยเราต้องวิ่งผ่าไปเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งตรงไหนนะครับวิ่งตรงไหนนะครับ
โอ้โห
ชิปค้าง
ชิป W
เนี่ยไม่ไม่เห็นวิ่งเลยอ่ะก็ชิป W มาเล่นเลยพี่ต้อมเอาไหม
โอ้ยเขาวิ่งหนีกันเดินหนีโอ้ยเจริญเจริญด้วย
ก็กดไม่เป็น
ตลกมากอ่าเฮียเพื่อนมาไหนวันเนี่ย เอ้าโอ้ยยิงกันแล้วยิงกันแล้วโอ้ยกันสนามแล้ว
ไปเร็วดีกว่า
อ้าวบุกเข้ามา เอ็มสิบหกไอ้ เอ็มสิบหก เอ็มสิบหก มีใครรอดมั้งวะ เฮ้ยเสียงอะไรตุ๊บตับตุ๊บตับวะตายห่ากันหมดยังวะ เฮ้ยเขาจับลงมาข้างล่างกันหมดเลยเหรอวะใช่ไหม ไงดีวะผมจะเข้าไปผมจะเข้าไปผมจะเข้าไป ผมอยู่สนามหญ้า ได้ผล เฮ้ยอย่าเห็นนะโอ้ยนึกว่าเห็นเอ้าไอ้เหี้ย
เราลากมันไปในห้องนู้น
มอบไหม
ก็เดินเดินไปดีๆคุกเข่าเดี๋ยวผมจัดการเองเดี๋ยวผมล็อกตัวให้
ไม่ไม่ล็อกตัวมา
ไอ้เหี้ยยังไงเห็นลูกตาเนียนเนียน โอ้โห
ไปด้านบน อะไร
ตัวนี้เป็นใครวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ปียพงษ์รถยิงปะวะโดนโดนนิดหน่อย
เหี้ยชิบหายแล้ว
ปิดใบหน้าทุกคนด้วยต้องจัดหนัก
ผมชื่อคมสัน ผมปิยพงศ์
ผมไปเอามันมา
ผมยานิสา
ใส่หน้ากากด้วยจับแล้วขังสักชั่วโมงสองชั่วโมง
มันจะขังชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรพวกนี้มันบุกถ้ำเสือ
เฮ้ยบ้า
เฮ้ยใครยิงใครยิง
เฮ้ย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 อย่ายิงอย่ายิง
แกเป็นใคร ใครส่งมา
เองพูดดิ
ใครเป็นหัวหน้าพวกเอง
ผมไม่รู้ครับ
มึงก็อยู่อย่างเงี้ยแหละใครส่งมา
หัวหน้าพูดไปสิ
ใครเป็นหัวหน้า
ปิยพงษ์
เกียงศักดิ์
คมสัน
หัวหน้า
คอนเพชรครับคอนเพชรครับ
คมสันเป็นหัวหน้าเกียงศักดิ์เป็นหัวหน้า
เลิกเถียงกันได้แล้ว
ครับอภิวัฒน์ครับ
กลัวแล้ว
เอ้ยพวกเองก็แบบพวกเองก็เกินไปพวกเองก็เกินไปไปดิพอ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  พอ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 เอ้ย
ส่งพวกเองมาเองก็พูด
พวกเองมีเป้าหมายอะไรวะถึงได้มาที่เนี่ยเองฟังว่าไงวะเฟรดดี้เมื่อกี้เนี่ย วัคซีนมันไม่มีให้หรอกที่เนี่ย
นี่แล้ว
มา
ที่นี่กักตุนวัคซีนมาวัคซีน เอ้ยวัคซีนก็ไปที่โรงพยาบาลที่นี่มีให้สำหรับ
ใครทำไมเองไม่มากันดีๆอ่ะทำไมเองต้องใส่หน้ากาก
เอามาขโมยอ่ะต้องใส่หน้ากากอยู่แล้วอ่ะ
เองมาปล้นใช่ไหม
เอามาขโมยวัคซีน
มาทีไรก็เจอแต่ซิโนแวค
กูเข้าใจเข้าใจกูก็รอไฟเซอร์อยู่เหมือนกัน เอ้ยเข้าเรื่องมึงอย่าพูดเยอะมึงอย่าพูดเยอะ มันไม่มีปัญญาหาวัคซีนให้คนอื่นเขาอะวะถึงต้องมาขโมยวัคซีนคนอื่นเขาเนี่ย
จ้างมึงมาเท่าไหร่ มันจ้างพวกเองมาเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่รู้
มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะเว้ยเร็ว เอาเอ๋อเอาเอ๋อไปสักคนหนึ่งดีกว่า
อย่าครับกลัวแล้วกลัวแล้ว
ไอ้เสื้อขาวใครหัวหน้า
ก็ยิงหัว
มึงรักกันไหมเพื่อนเนี่ยเพื่อนอะเพื่อนไหม
ปิยพงษ์ครับ อยากรู้เลย
ปิยพงษ์ใช่ไหม
ปิยพงษ์
สรุปปิยพงษ์เป็นคนเป็นหัวหน้าใช่ไหมปิยพงษ์คนไหนมึงพูดมาปิยพงษ์คนไหน
คนไหน
ปิยพงษ์
คนไหน
หน้ากาก
ไอ้คนหัวหน้ามันหนีไปแล้วครับมันชื่อมันชื่อว่าเกียงศักดิ์ สรุปว่าเกียงศักดิ์หรือปิยพงษ์
ผมไม่ได้พูด
ดิ หลบไปดิ
เงียบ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 
หนีคนนึงหนีคน
เงียบเงียบเงียบเอางี้
คนนี้หัวหน้าครับคนนี้คนนี้
คนนี้หัวหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ้ย
ใช่คนนี้หัวหน้า
ยังไง
ไอเอางี้ดีกว่ากูว่าฆ่าพวกมันไงหมดไปเลย ไม่ไม่อย่าเพิ่งลั่นอย่าเพิ่งลั่นปืนอย่าเพิ่งลั่น เอางี้เอางี้ กูบอกให้หยุด
รำคาญว่ะฆ่าไม่ให้หมดเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยไปดิ ไอ้หน้ากากมึงเป็นใครวะ
เกียงศักดิ์คนนี้เกียงศักดิ์
เกียงศักดิ์
มันชอบหัวเราะมันชอบหัวเราะ
เฮ้ยคือเกียงศักดิ์เป็นหัวหน้าใช่ไหม
หัวเราะอะไรวะ
คุณหมอครับ
เกียงศักดิ์หัวหน้า
คือหัวหน้าที่แท้จริงคือเกียง
เอางี้
ใครใครใครคือหัวหน้า
เกียงศักดิ์มันคือคนไหนเกียงศักดิ์มันคือคนไหน
หน้ากากตัวตลกหน้ากากตัวตลก
หน้ากากตกอ่าว
ต่อยมันเกินไป
ก็มันไม่บอกอ่ะรำคาญแล้วเนี่ย
นี่ไงไอ้หน้ากากตัวตลกเนี่ยคือเกียงศักดิ์
หกสิบนาที
เรียกเรียกตำรวจมาเลยเจ้าแมน
ได้เดี๋ยวผมเรียกให้
เรียกตำรวจมาเลย
ได้ได้เดี๋ยวผมเรียกเอง
เอาไปคนเอาไปคนละหกสิบนาที
ผมโดนบังคับมา ผมโดนบังคับมา
เงียบเงียบ
อ่าอ่าอ่าเงียบก่อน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 โอเคตัวเองไม่อยากโดนตำรวจจับ
เงียบ ถ้าไม่อยากโดนจับ
เองอยากได้อะไรเองต้องการอะไร
ได้อะไรพูดมาเลย
ผม เกียงศักดิ์มันบอกว่าถ้ามันร่วมกับมันมันจะให้วัคซีนคนละอัน
ใช่ใช่
นี่พวกเองเดือดร้อนขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
ไม่อยากติดโค
ผมไม่มีทางเลือกแล้ว
วิดไม่อยากติดโควิด
โอเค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 ข้าพอจะเห็นใจพวกเองอะนะมึงจับแค่ไอ้เกียงศักดิ์เข้าคุกไว้พอแล้วสรุปว่าปิยพงษ์ไม่ใช่ไม่ใช่หัวหน้าใช่ไหม
ไม่ใช่ ผมพวกพวกผมโดนบังคับ
เกียงศักดิ์บอกว่าถ้าโดนจับให้บอกว่าปิยพงษ์
อ๋อ ไอ้เกียงศักดิ์มึงมันชั่ว เกียงศักดิ์นี่แหละไอ้หมอมาชุบแล้วก็พาไปห้องจักรจี
เกียงศักดิ์
แล้วเดี๋ยววัคซีนให้มันไปคนละหลอด
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
คุณอยากได้อะไรอ่ะ
ผมอยากได้ไฟเซอร์ย่า ปล่อยพวกคุณไปได้ไหมผมโดนบังคับมา
ใช่ครับเจ็บแขนครับเจ็บแขนเจ็บแขน
อ่าเดี๋ยวคุณรับอุ้มผมด้วยครับ
ครับ นี่นี่นี่กลับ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 
เดี๋ยวผมจะปล่อยคุณนะคุณอยู่เฉยๆนะคุณห้ามตุกติก
ครับครับครับ
เว้ยฟังนะวัคซีนที่เองจะมาเนี่ยมันมีแค่ซีโนแวคกับแอสตรานะเว้ยเองคิดดีๆนะเว้ยเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าในเมื่อพวกเองเข้าใจผิดว่าเองไม่อยากได้วัคซีนนี้ข้าจะปล่อยพวกเองไปก็แล้วกันในครั้งเนี้ยจะได้ไม่มีครั้งหน้าอีก
ขอบคุณครับท่าน
เอ้ยเอ้ยปล่อยมือไปปล่อยมือไปปล่อยมือไปปล่อยไปปล่อยไป
ผมโดนบังคับ
เออเออข้าถือว่าข้าให้โอกาสตัวเองแล้วกันถือว่าเป็นความเข้าใจผิดนะเออไปแล้วอยากกลับมา
โอ้ยเกือบสวยเลยใครคนคิดเนี่ยเฮียโอ้ยเฮียเจอตำรวจอีก เจอตำรวจอีก โอ้ ไอ้เหี้ยหนีมาเจอตำรวจไอ้เหี้ยเกือบซวย
โอ้ยคมสันนะดิ
โอ้
โอ้ใครคิดว่าเนี่ย
มึงจะให้เกียงศักดิ์รับจบเลยเหรอวะ
เกียงศักดิ์เกือบโดนหนึ่งชั่วโมงแล้ว
ไม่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 
ไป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 ปิยพงษ์มันจะหลับแล้ว
ใจคมสันคมไปเลยคมสันทำอะไรไม่ถูกเลย
หิวหิวหิวหน่อย
โอ้ยพี่วันแหมงดอจัดจับปุย
เอออย่างนี้นะพี่วันใจเย็น
ขึ้นมาสิเอ้า